เือเลยนับเลยนึงับแลอ้า้วนี้ม่ผู้สาวฮิเลยแปงให้กินไปไปไมันทกก้้ามแล้วโอ้ยเต็นเลยอ๋อทันมั้นเนาะลโอ้ยว่ล้ตกด้วยแล้วมันก้ามก็แล้วพี่น้องเลยวันนลงก้ามสัมเ่เมื่อไรบอ พอแล้วเออใส่ลพอดีละเลือหลายตเป็ดม <right? ันตัวใหญ่เนาะไม่เจ้าเินจ้าเกินแน่ก็เลยกล้ามนน้นลเวาลองกยห่เอาเฮ็ดยังอันนี้นะเลืแเลือดแงเอ่อตัวให้ลรว ตีอีกสอ,องน้อยโอ้ออยเลยนะโอเค,อเคบุญไปต้มดูบุญน้ำนะนันนีคือบอน้ำอเอาบอกใช่ไหมบอกนะมันคือเลือดแปลงน้ำกันเด้ออยู่ใช่อยู่ใช่อยู่บันดาลเมืองไหนเมืองไซฟูทองแข็งสวัสในเขืมผักผักไหมผักไหมผักช่องไหม ป๋าซ่องออเดอร์สอบในเดิมกดติดตามกดใจให้เนอะกดใจแล้วล้วนเมื่อนี่ทางทีมงานเข้าได้มีงาน <c oughs> งานกินอีูแล้วถ่าไปถ่ายยีโตได้มีเซฟ ผู้หญิงหลอผู้ชายอันนี้กอายเพ is, ิ่นันั้นกน้องสาวเ้อพงอกเนเพิ่นมีน้องสาวเยอายนี้นะสนใจน้องสาวก็กิดต่อได้ทีประดานเน้อทีทางสองเฮ้ยยังอันนี้ลุกๆบวบบนี่เฮ็ยังอันนี้นะเขาเขาปิ้งปิดบนนี่นะปิ้งป็ดหรือเผาปิ้งป็ด ออฮึกรใหม่แล้วนี่นะไม่ไม่ผ่านนูห้หลุดใช่ไหม้หลุดน้ำเป็ดหลุดน้ำเป็ด ช่างอันนี่นะไม้นี่หโอ้งเป็ดใหม่ๆเลยพี่ี่ไมตีี่มมาติงเป็ดแบบนี้เฮ็ดเลือแปลงนี่พ่อมาเฮ็ดติงเป็ดอีกอนเออโอ้ยบโมเดรนด้วยอามานะติงเป็ดก่อนเ้ว่ปนยงที่ไห ขี่ห่อนนะแม่ขี่มาเน่ะแม <laughs> โอ้บึงเดี๋นี้บงเนีวัวโบได้ผ่านจากนุ่มติงเป็ดโบได้แ<ช>ล้วโบได้แล้วบ,บึงไผกับไผ่แห้งเป็ดน้มันเียเป็ดอ่ะขี่ไหมขี่ไหมผ่าไปน้ำด้วย <laughs> โอ้ยไป จ้าว่หนาโคดขาวได้มุยขนาดข้าวขาวข้าวเป็ดเด้อขนาดมุยยิ้มมุยข้าวขาวมันตอกเสียงนะงามงามมากินปิ่งเป็ดปีทีปิ่งเป็ดเคยจำหยุดดิปิ้งกันเต็มแน่บเต็มแน่ นี่พี่เมจดดยเมเยุดเดคือปีงเป็ดคือหนวดลายเคมามา้ามามามมาเาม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 าาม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 ปมามาามามปมามมามเมาม คือเขาเขาปิงเป็ดยังดูไคเนี่ยยังยกมีแต่ผนะู้สนะชวชาวถากินเด้อน,นี่สีสาวกุมกระซิกรรมสาวกุมกระซิกรรมเาุ้มใหม่แล

เออเอาน้ำมาต้มยี่พี่ยังหมได้ถ้ากูเสียบไล่บอลเลยมันบมได้ไเนี่ย

ไปรดอันนี่น่างายไปรดคันเสมบันนะมา,าปิดเสเียงตีหน่งงมาเลยบอกให้พิดเพลงพิดเพลงคือไฟลูกแห่งเถอะเนาะผู้ชายผู้ชายผูพ้พิ่ผู้เปิดผู้เปิดนะจัดชั้นทานทีแล้ ปิดเพลงเห็นไหมเอ็นอยู่บนพืนถานสุ่แล้วสุ่แล้วกินได้กินได้กินได้มาเรอยๆ่ะสดๆอาตัวนี้คือบุกามเนาะเชียสั well, ส่งเลยไอ้ผัวดาวเั็ดเห็ดเดือบงามคนไอเห็ดเนาะผัดิผัด้วยด้วผัเห็ดลองใหม่

giọt hả huh?